การลงตำแหน่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ทาง ท่านปลัดอาวุโสนะครับ นายพิสิทธิ์กังไพบูลย์ได้มามาประชุมชี้แจงเนาะ นะครับในวันที่ สอง ตุลาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะผู้ใดได้มาประชุมเนี่ยผู้ใด ไม่เนาะอะไรเนาะ ตามประกาศนะครับเพิ่นก็ไม่ได้อ่านประกาศให้พวกเราฟัง นะครับประกาศกับ กำหนดวันเลือกนะครับในวันที่ ไม่ใช่ วันรับสมัครนะครับในวันที่สามตุลาคมถึงวันที่ห้าตุลาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าสามวันเนี่ย เถียงกันอยู่ว่าผู้ใดสิมาสมัครเลย <laughs> ต้องรอถึงวันสุดท้ายนะครับมันช่วงบ่ายใช่ไหมครับ อ่าเป็นช่วงบ่ายนะครับก็ มีคนไปสมัครหนึ่งรายนะครับ กรณีสมัครหนึ่งรายก็ไม่มีการเลือกนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านก็ แต่งตั้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันเลือกด้วยนะครับ จึงได้ ออกมาประกาศนะครับพยเจ็ดกรณี ผลการเลือกผู้ใหญ่บ้าน กรณีไม่ต้องทำการเลือก นะครับก็เลยมาประกาศให้พวกเรา ชาวบ้าน ทุ่งนะครับหมู่ที่ห้านะครับรับทราบโดยทั่วกันนะครับ ประกาศอำเภอเขื่องในเรื่องผลการเลือกผู้ใหญ่บ้านกรณี ไม่ต้องทำการเลือกนะครับ ตามประกาศอำเภอเขื่องในลงวันที่ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกำหนดให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่ง หมู่ที่ห้าตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ยี่สิบสี่เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านทุ่ง หมู่ที่ห้าตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี และกำหนดวันรับสมัครตั้งแต่วันที่สาม เดือนตุลาคมถึงวันที่ห้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น บัดนี้พ้นกำหนดระยะเวลารับสมัครแล้ว ปรากฏว่ามีผู้สมัครเพียงรายเดียวคือนายสาครทุมวงศ์ อยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ห้า ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันฉบับที่ สิบสอง พศ สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ฉะนั้นจึงถือว่านายสาคร ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งหมู่ที่ห้าตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี นับตั้งแต่วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งเป็นต้นไป ประกาศฮะวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้คือประกาศนะครับกรณีที่ไม่เลือกนะครับกรณีสมัครคนเดียว ทีนี้นะครับอำเภอเขื่องในก็มีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับตามคำสั่งอำเภอเขื่องในที่ แปดร้อยหกสิบหกทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านตามคำสั่งอำเภอเขื่องในที่ แปดร้อยสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สั่งให้นายสำนองทุมวงศ์ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีพ้นจากตำแหน่งนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติที่พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันจึงแต่งตั้งให้นายสาครทุมวงศ์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลแดงหม้ออำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าผู้ใหญ่สาครเนาะก็ได้รับแต่งตั้งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นี้เรา ไปแต่งตั้ง ผู้ช่วยยังยังเนาะ อ่าอย่างทีนี้ก็ ไปดำเนินการแต่งตั้งผู้ซอย นะครับ ผู้ช่วยก็มีคุณสมบัติเหมือนกันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้ง สิบห้า ข้อตามมาตรา สิบสอง นะครับพรบลักษณะปกครองที่ สองสี่ห้าเจ็ด นะครับจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับแต่การแต่งตั้ง ผู้ช่วยนะครับแต่งตั้งคนที่มีอายุเกินหกสิบปีได้นะครับแต่วาระของผู้ใหญ่มีหกสิบปีเนาะ แต่งตั้งผู้ซอยเนี่ยหกสิบปีได้นะครับเพราะผู้ช่วยมีวาระห้าปี นะครับแต่งตั้งคนที่เกินได้หมายความว่าคนที่มีร่างกายแข็งแรงนั่นแหละมีความรู้ความสามารถ นะครับร่างกายแข็งแรงสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับผู้ใหญ่บ้านในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับแล้วก็ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ที่สำคัญในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ ก็เช่นเดียวกันนะครับไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง นะครับ ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุนะครับ ก็จะขาดคุณสมบัตินะครับจะกลับมามีคุณสมบัติได้ก็ต่อเมื่อ ผลการเลือกตั้ง สองปีไปนะครับถึงจะมีคุณสมบัติได้นะครับ ฉะนั้นก็ยังเหลืออยู่เลือกตั้งอบตที่ยังไม่พ้นสองปี นะครับแล้วก็เลือกตั้งสสที่ผ่านมานะครับเลือกตั้งอบตนี้วันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับจะพ้นสองปีก็ ก็เดือนหน้านี่แหละปีหกหกประมาณยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาปีหกหกจะพ้นสองปีไปนะครับอย่างเช่น เอาเลือกตั้งสสก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องพ้นสองปีไป กรณีที่ไม่ได้เลือกแล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุนะครับแจ้งเหตุแล้วก็แจ้งเหตุกรณีไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งได้ สิทธิ์เราจะไม่หายไปนะครับ เนาะสิทธิ์เราจะไม่หายไปนี่ก็เราก็แต่งตั้ง นะครับคงมีในใจแล้วเลยว่าคงมี มีไว้มีไว้เนาะผู้ซอยเนาะมีแล้วเนาะ ไหนผู้ช่วยเดี๋ยวยกมือขึ้นหน่อยดูที่จะแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยนะครับ อ๋อ คนเดิมไหม เอาเจ้าก็เป็นผู้ช่วยบ่ ตายไป จากผู้ใหญ่บ้านก็เป็นผู้ช่วย อันนี้คนเดิมไหมครับ ไม่เนาะดีเดิมกับไม่ อ่าคนเก่า ก็ต้องบอกอย่างไร พลสผู้ใดเป็นพลส พลส พลสก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะครับ มันจะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นะครับ อย่าไปเอิ่นว่า พลสเพื่อมวนมวนผู้ช่วยนะผู้ช่วยเหมือนกัน แต่คนละ ตำแหน่งตำแหน่งผู้ช่วยแต่ว่า ฝ่ายคนละฝ่ายนะครับฝ่ายปกครองกับฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็เสร็จจากนี้นะครับก็ เอาใบแต่งตั้งเดี๋ยวมานำบอมือนี่บเดี๋ยวมาเนาะเออเอามาเสร็จก็จะให้การคัดเลือก นะครับ ผู้ช่วยนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน นะครับกับกำนันเลย ถ้ากำนันไม่เห็นชอบก็ไม่ได้เลย อ่าทีนี้ถ้าเรา ถ้าผู้ใหญ่กับกำนันขัดแย้งกันหมายความว่าไม่เห็นชอบ ก็ต้องให้ใครเป็นคนตัดสินให้นายอำเภอนะเป็นคนตัดสินแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ยังจะยืนการเอา สามคนนี้แต่นายแต่กำนันบอกว่าก็คือเว้ย อาจจะเปลี่ยนผู้ใหม่ นี่ต้องเป็นความเห็นขัดแย้งกันแต่นายอำเภอเป็นคนตัดสิน นะครับเป็นคนเป็นคนให้ความเห็นว่า เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับ ทีนี้แต่เราคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะอันนี้บอกไปซื้อบอกไปฟังซื้อๆนะครับ การแต่งตั้งก็เหมือนกันนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน นะครับ สำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์ เอาจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ อย่างอีกวุฒิการศึกษานะครับวุฒิการศึกษาคุณต้องจบการศึกษา ภาคบังคับนะครับปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปีสี่สี่มาก็มสามมต้นแล้วนะครับ ส่วนนั้นก็ หลังจากนั้นก็เป็นปหกนะครับปสี่ คงไม่มีแล้วล่ะอันนี้อายุเท่าไหร่ครับ ขอโทษ ห้าสิบห้าตอนนั้นปใดตอนนั้นปหกอยู่บ่หรือว่าปเจ็ดมสามหรอบ่ ไม่ใช่ไอ้ตอนนั้นการศึกษาภาคบังคับปหกเนาะนะครับตอนนี้จบมสามแล้วก็อาวุธมสามมานะครับอาวุธสูงสุดมาก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดีหน้าที่ แปลว่าชาวบ้านเอาเรา
อันนี้คือ
เล่าพักเลย
บรรยากาศ บรรยากาศ
อ่าจักปีแล้วเป็นมา
ประกาศแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้าน
สิบเจ็ดปีโอ้ยเป็นผมผมไปแล้วผมไปอยู่แล้วนะ
หมู่ที่ห้า ทีมงาน
ให้เป็นที่ปรึกษาพอแล้ว
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
ให้คนอื่นเขาทำบ้าง เนาะ นะครับ